ก่อนดับเครื่องยนต์ ต้องปิดสวิตช์แอร์เพื่อป้องกันปัญหาไฟกระชากหรือไม่ วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆครับ การปิดสวิตช์แอร์ก่อนดับเครื่องยนต์จะช่วยป้องกันการเกิดปัญหาไฟกระชากในการสตาร์ทครั้งต่อไปนะครับ เพราะว่าในการสตาร์ทในแต่ละครั้งจะใช้ไฟค่อนข้างที่จะเยอะ เนื่องจากว่ามอเตอร์สตาร์ทจะทำการสตาร์ทในแต่ละครั้งจะต้องใช้ไฟค่อนข้างที่จะเยอะมาก ดังนั้นช่างเคจึงแนะนำให้ปิดสวิตช์แอร์ก่อนที่เราจะดับเครื่องลงทุกครั้ง เพื่อในการสตาร์ทครั้งต่อไปจะไม่เกิดปัญหาไฟกระชากครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถที่จะมีการเกิดปัญหาไฟกระชาก จะเป็นรถรุ่นเก่าหรือประมาณ 15-20 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเกิดปัญหานี้ แต่ในรถรุ่นใหม่หรือรถที่ใช้ในปัจจุบัน ระบบการป้องกันการเกิดปัญหาไฟกระชากแทบจะไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าในการสตาร์ทแต่ละครั้งวงจรในระบบภายในเครื่องยนต์หรือรถยนต์จะทำให้กระแสไฟเลี้ยงตัวระบบภายในรถแม้กระทั่ง ตัวคอมแอร์หรือระบบอื่นๆภายในรถยนต์จะไม่ทำให้เกิดไฟกระชากในขณะสตาร์ทครับ แต่ช่างเคก็ยังมีคำแนะนำดังนี้นะครับ ก่อนขับรถถึงจุดหมายปลายทาง 3-5 นาทีให้กดที่ปุ่มสวิตช์ AC ครับ เพื่อเป็นการตัดการทำงานของตัวคอมแอร์ การที่เรากดปุ่มสวิตช์ AC เพื่อไม่ให้คอมแอร์ทำงานก่อน จะทำให้พัดลมณขณะนั้นที่ทำงานอยู่ 3-5 นาทีไล่ความชื้นออกจากภายในตู้แอร์ครับ เพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นอับความชื้นสะสมหรือเชื้อราแบคทีเรียที่เข้าไปสะสมภายในตู้แอร์ครับ หลังจากนั้น ให้เรา กดปุ่ม พัดลมปุ่ม off นะครับ เพื่อให้พัดลมหยุดทำงาน หลังจากนั้นเมื่อเราปิดสวิตช์ off พัดลมเสร็จแล้วทำการดับเครื่องครับ ส่วนในการสตาร์ทครั้งต่อไปนั้นช่างเคแนะนำดังนี้ครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้ว ให้เรากดปุ่มพัดลมนะครับ เมื่อเรากดปุ่มพัดลมเสร็จแล้ว เราจึงจะกดปุ่ม AC ครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างปกติ อีกทั้งการทำงานของคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานได้อย่างปกติด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ